สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับเมียฝรั่งบ้านนอกพี่น้องมื้อนี้อีนางสิพาพี่น้องออกตกปลาค่ะ ออกตกปลาหาปลามากินพี่น้องค่ะหาปลากินข้าวแลงมื้ออื่นเนาะค่ะเนาะ อากาศก็ทรงนิ่งๆค่ะน้ำบ่ขึ้นบ่ลงเนาะค่ะเนาะอากาศดี ถือว่าอากาศดีนะตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่งเอ้ยทุ่มครึ่งพี่น้องค่ะทุ่มครึ่งอ่าท้องฟ้าก็ยังบ่ทันตกดินดอกพี่น้องค่ะแต่มันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเวลาเริ่มที่จะเข้าหนาวแล้วเริ่มที่จะมืดเร็วแล้วเนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่ก็มีเวลามื้อนี้ เฮ็ดอิหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็ชวนกันออกมาตกปลาจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ไปอีนางสิพาพี่น้องออกไปตกปลาเด้อมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้อีนางสิได้ปลาบ่เนาะค่ะเนาะปีนี้นี่อีนางกับพ่อใหญ่บ่ค่อยได้ออกตกปลากันค่ะบ่ค่อยได้ออกตกปลากัน แล้วก็ได้ปลาน้อยปีนี้บ่ได้ตกปลาแช่ฟรีซเอาไว้เลยพี่น้อง โอ้ยต้นอิหยังวันนี้มันคือมันมีหนาม ได้ ได้นางเอาแนวตกปลาก่อน เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้จ้ะ <laughs> อากาศนิ่งๆ ตรงนี้ตรงนี้บ่มีลมนะ แต่บ่แน่อาจจะไปฝั่งทางพู้นอาจจะมีลมค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่องลมพอดีพี่น้อง แล้วก็หาปลามักจะหาได้ฝั่งทางพู้นคือกัน ไปค่ะอีนางสิพาพี่น้องไปตกปลา หาหม้องวางกล้องบ่ได้พี่น้อง <laughs> นั่นค่ะพ่อใหญ่เพิ่นจะปล่อยปล่อยเบ็ดให้ลากไปนำเรือเนาะค่ะอีนางขับเรือบ่เร็วเนาะค่ะเนาะ ปล่อยให้ไหลไป ไหลไปเรื่อยๆเบ็ดก็จะลากปลาไปเรื่อยๆเนาะค่ะ พอเบ็ดเอ้ยพอปลากินเบ็ดเบ็ดก็จะ อันนั้นก็จะงอลงเนาะค่ะเราก็จะรู้ว่า อ่า ปลากินเบ็ดแล้วเนาะจ้ะเนาะ ค่อยๆไปพี่น้อง แสงข้างหลังมันสะท้อน อันนี้ทางเรือเขาก็จะมีอ่าหน้าจอบอกจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้จะบอกกิโลเมตรน้ำลึกของเรือพี่น้อง ใต้ท้องเรือนี่ลึกหกเมตรจ้ะ เห็นบ่ ข้างล่างมันก็จะมีบอกไอ้ เป็นเนินหินเป็นอิหยังนี่เขาจะมีบอกแล้วก็ปลาอยู่ตรงไหนจอนี่ก็จะบอกค่ะว่าปลาตรงไหนมันอยู่หลายมีหลายตรงไหนมีปลาเนาะค่ะเนาะ นี่น้ำตรงตรงแถวนี้น้ำตื้นค่ะสองเมตร สองเมตรหนึ่งเนี่ยเห็นบ่มันตื้นมันตื้นตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ผิวน้ำนี่นี่มันตื้นตรงนี้เห็นบ่แหลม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 ขึ้นมานี่ เห็นบ่ เลิศทะแม่นแตนเลย แถวนี้น้ำแถวนี้น้ำตื้นจ้ะ สี่เมตรหนึ่ง ลึกสี่เมตร สี่จุดสาม สี่จุดสอง นี่ใต้ใต้ท้องเรือค่ะนี่ บรรยากาศข้างนอกพี่น้อง ไคแน่ที่ฝนบ่ตก เนี่ยเห็นบ่ ข้างล่างอ่าล่างข้างล่างใต้น้ำก็มันก็จะเป็นคล้ายๆกับภูเขาที่ภูเขาซ้อนกันหน่วยสองหน่วยแหละพี่น้องนี่เห็นบ่แต่มันอยู่ใต้น้ำซื่อๆนั่นนะ นี่ลึกสองเมตรหนึ่งนี่
Two meter, two and a half meter.
อืม แถวนี้น้ำตื้นจ้ะนี่แถวนี้ อันนั้นก็เฮ็ดไว้ตกปลาเด้พี่น้องอะ ขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนมองลงมาจะเห็นปลาอยู่ข้างล่างตกปลา แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีผู้ใดขึ้นไปแล้วเพราะว่ามันเก่าแล้ว <laughs> อืม กลับแล้วพี่น้องโมโหบ่ได้ปลา <laughs> มาตกปลาบ่ได้จัก Yeah. Yeah.